ครับผมสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้หนุ่มบ้านป่าก็ฮอดตะเฮ็ดเปียกเฮ็ดหยังแล้วเนาะพอดีพ่อใหญ่เรามาเล่นน้ำครับผมเออผ่านครับผมผ่านเฒ่าแถวบ้านนี่ละเขียนไก่ตัวเบิ่งนี่ละอาจารย์หนุ่มบ้านป่าเด้อพุ่นน่ะว่าคือสิคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่ตะกี้เพิ่นไปครัววัดแล้วครับเขตอำนาจนี่ครัวหาไก่ตัวตรงมันหมานเนาะ หนุ่มบ้านป่าก็เลยนี่แหละได้ของเพิ่นมาเพิ่นมาให้สมครับตัวนี้นี่ นี่ตัวนี้เป็นไก่พ่อใหญ่เพิ่นนะนี่ เพิ่นเอาไก่มาให้เนาะ มาให้สมครับพุ่นเบิ่งต่างเบิ่งแต่โลด อันนี้ก็ผ่านเฒ่าเพิ่นครับผม อันนี้เป็นหมัก อันนี้หมักผู้ไทยครับนี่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 พี่น้องนี่หมักผู้ไทยเนาะเจ้าผู้ไทยสิบสี่ไก่อะครับ ตัวนี้นี่ นี่แหละอีกพอพันหนึ่ง พอดีแหละครับพอไงเรามาเล่นน้ำกับโซกันตามภาษาคนมักมาตอนเที่ยงเรียนครับบัดยันนี่บ่ายสามมันเมื่ออยู่แล้วนั่น ว่านเมืองที่ละเสียงตัดบ่ตัด นี่แหละครับผมไก่ม้วนขัดไว้เนาะ ก็ แค่นั้นอยากเบิ่งอย่างยังก็ยังสิท้ายให้เบิ่งคักๆครับผม เนี่ย ตัวนี้ไก่แม่สายก๋อยครับผม นี่เบิดครับผมนี่นี่แต่ไก่พร้อมต่อเลยครับฟังทั้งนี้ตัวนี้พร้อมต่อเนาะ นี่แหละครับผมพร้อมต่อเบิดโอ้ตัวนี้เป็น ไก่เพิ่งจับมาอยู่ครับผมเห็นมันงามนะ อืมลูกฟาร์มนี่แหละ นี่แหละครับผม นี่แหละครับมาฟังน้องเด้อพี่น้องถ้าแม่นผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงสวยงามก็ได้ครับนุ่มบ้านปลาแบง ให้เป็นคู่เลยครับผมนี่ถ้าแม่นผู้ใดมักตัวใดก็ยังเบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม นั่นเห็นบ่มันก่อยล่ะกระตากอันนี้ครับผม ตัวนี้เป็นไก่ หะอันยังมันหัดครับผมต้องเอาไปหัดตัวเองเนาะ ถ้าแม่นพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงก็จะเอาให้เป็นคู่แต่ว่าไก่แม่ไก่หยังก็โอเคอยู่ครับผมก็ บ่แห้งครับบ่แห้งเออก็ซ้ำไก่ใหม่นั่นล่ะ ก็สิเป็นเกรดเป็นหยังไปเนาะ ฝากติดตามน้ำเนี่ยครับ โอ้ หวนเบิ่งที่ละพ่อพันธุ์พ่อใหญ่เรามาให้ เรายางมาได้ตาเราบ่ดีว่าซั่นเราเลยอันเศร้าไปต่อแล้วเลยเอาให้หนุ่มบ้านป่ามาสมครับผม อืมนี่แหละอาจารย์ใหญ่นะนี่เขตตำบลมะท้องนี่ มาฝอยกับหนุ่มบ้านป่านี่ตั้งบาตะเที่ยงครับผมบ่ทันเศร้ากันอยู่ยันนี่ เรื่องไก่ต่อ อาจารย์ใหญ่ครับอาจารย์ใหญ่ ศิษย์มีคู่ได้นี่ ซื้อหยังก็ไอ้เขาเอิ้น <laughs> สอสมเด็จว่าซั่นซื้อซื้อซุ่มเพิ่น <laughs> นี่แหละครับผมจังเบิ่งครับผม ที่พอออกมาได้ซ้ำใดเนาะซุ่มปล่อยก็มีครับ เงื่อนพ่อใหญ่เล่าก็หลายอยู่ เนี่ยหนุ่มบ้านป่าไปขอเราขอแนวเพิ่นมาล่ะ ไอ้ละมันคือบ่ขันล่ะพ่อใหญ่ของเจ้าคือเขียนตัดตีเท่านั้น
ไปบ่ได้หรอกคุณมือข้างัว
ข้าหัวหันไป นี่แหละครับผม เจ้าภูไทยเนาะพ่อพันธุ์เนาะ พ่อพันธุ์นี่นี่ เบิ่งไก่แม่หรอกครับหูมีแต่ต่างๆขาวๆ ถ้าบ่ผ่านหนุ่มบ้านป่าบ่จับมาให้มันเปลืองเขาอีเมียหนานี่
นี่ของพ่อใหญ่กับมือสังหารนี่
นี่ของพ่อใหญ่นี่
สาธิตเราเอิ้น
บักสาธิตเราเอิ้นนี่ เล็กน้อยแถวบ้านวนอองเราบ่ได้เด้อนี่เออเจอคารมหนุ่มบ้านป่ามือเดียวพี่น้องไหนมาเข้ากรงเลยนี่ <laughs> แพงขนาดนั้นนี่บักสาธิตเรานี่ มาพอกับแกแม่บันเราทั้งสองเมฆครับผมสิออกมา พวน เบิ่งดูครับพอพันพอพัน นี่ตัวหนึ่งนี่ นี่ ตัวนี้พ่อใหญ่ละว่าบ่ค่อยมักว่าซั่นละว่าตากมันใหญ่โพดว่าซั่นอย่ามันตื่นมาแล้วว่า เออตัวอื่นมักเบิด ฮะ นี่แหละหมากัดมัน นี่แหละครับผมสำหรับฟาร์มหนุ่มบ้านป่าเนาะ
อ๋อนั่นนะ แล้ว มันถึงเอ็นมันได้เนาะ ใส่ละของใส่ละของ ของมัน
บ่ทันแล้วเด้อพี่น้องเหลือลงเหลือลงต้นใหม่ครับบริเวณนี้เหลือลงต้นใหม่เนาะ สิเฮ็ดต้นเอาต้นใหม่มาใส่ครับผม อืมคือยัง ฟาร์มไก่ต่อสไตล์เป็นนางแบบคาเฟ่น้ำปั๊มปตทเป็นสินะว่าไง เออลงต้นใหม่ เอานมบ้านป่าสิให้มาเบิ่งไก่ครับตัวนี้ก็พร้อมต่อเด้อพี่น้องเด้อ หางเป็นพวงงามๆครับผม อืม ตัวนี้ก็ไก่แม่ครับผมจังหน่อยนี่เดือนสามเดือนสี่พ่อใหญ่เขาต่อไก่แม่นี่แม่ ยิ่งแต่ซุ่มเล่าเขาว่าสายกระตาครับตัวนี้ ว่า นี่ตัวหนึ่งตัวนี้เอิกเอิกแวงครับผมตัวนี้เอิกแวงสายก้อยตัวนี้นี่ก้อยก้อยเอิกแวงแวง เนาะเดี๋ยวหนุ่มบ้านป่าสิไปผูก ใส่กรงใหม่อยู่ดอกตัวนี้เป็นลูกผสมครับ
ไปมึงหาง่วงกันเด้อเฮ้ย
ป้าป้า นั่นพ่อใหญ่เราแต่สิเมื่อเมื่อต่อเที่ยงมาต่อเที่ยง ตัวนี้หางไส้ขาดครับไปดึง เอา นี่แหละประมาณนี้ครับพี่น้อง งามๆเลย ส่วนม่อนนี่เป็นลูกผสมครับผมไก่เพิ่งจับมาครับผมเพิ่งจับมาแต่ว่าก็บ่ได้แคะบ่ได้หยังเนาะ จับมาบ่เอาไปต่อครับบอกกันตรงๆเลยม่อนนี่ฟังอยู่นี่ อืมแต่ว่าก็คัดตัวตัวงามมากครับผม ประมาณนี้แหละครับผม ต่างเต็มๆขาวกับแกแม่เป็นคู่เลยครับผม นี่ นี่แหละครับพี่น้องอันสำหรับภาพรวมๆอันฟาร์มไก่ต่อหนุ่มบ้านป่าก็ประมาณนี้ครับ ก็สร้างมันทอดตาเฮ็ดแล้วเมื่อวานเนี่ยครับมื้อนี้ก็เพิ่งเอาอุปกรณ์เก็บ พวกขยะขยังออกให้มันดูดีจังหน่อยเนาะพวกเศษเหล็กเศษหยังออกนี่แหละครับ ก็สิเหลือลงกงใหม่ครับผม ก็ฝากติดตามนำเด้อครับผม อืม อันใจใจมากอย่างเดียวบ่ได้ครับ ต้องบ้าพร้อมจังเฮ็ดได้แนวนี่ใจมากอย่างเดียวบ่ได้เนาะต้องบ้าพร้อมครับผมนี่ล่ะ เดี๋ยวก็ใหม่มาลงแล้วก็สิเฮ็ด นี่ล่ะมานั่งเป็นสิ่งซ่ากลวยอยู่นี่ครับผม ม่วนนี่ก็ทาเหลียวก็ใหม่หาก็ใหม่งามๆมาใส่คือยังอยู่ในปั๊ม ในปั๊มน้ำมันเพิ่นนั่นแหละหาตัวไหนที่มันงามๆครับผม ล็อกซุ้มกับสามล็อกครับพอพันกันนี่แหละม่วนนี่ก็ไก่คัดไว้ครับผม พร้อมต่อจับมาใหม่พร้อมหัดครับผม นี่แหละพื้นที่หนุ่มบ้านป่าก็สิเลี้ยงอยู่บริเวณนี่แหละครับผมปล่อยเนาะ ครับ จังไหนก็ฝากติดตามนั่นแน่ครับหนุ่มบ้านป่าฟาร์มครับผม หาพี่น้องมักตัวใดอยากไรก็ไปลองไปเลี้ยงลองเบิ่งอยากไรไปต่อลองเบิ่งกะ ทักมาได้ครับผมอืมหนุ่มบ้านป่าสิไทยคลิปเสียงไทยลูกงามให้เบิ่งครับผม ประมาณนี้แหละครับผม สำหรับงบตัวนี้นี่บ่เฮ็ดนี่บ่กับประมาณ ค่าสร้างนี่ก็ รวมๆแล้วครับผมตีไปเบิดก็ห้าห้ากว่าครับผม อืม ห้ากว่าๆครับผมห้าสิบกว่าๆนี่ เบิดนี่นี่ก็ได้ใจมากอย่างเดียวบ่ได้ครับต้องบ้าพร้อมคือหนุ่มบ้านป่าวานล่ะ เอาจังว่ากันพี่น้องจังพ้อกันพุ่นละในคลิปเนาะ เพื่อ ไปหายิ่งยกยิ่งยกเองสิได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ